ปิดคอร์สอันนี้นะครับปิดคอร์สปิดภาคเรียน นะครับซึ่ง มันสิมีหลากหลาย นะครับมีลูกๆจาก
ท่าน
วิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนี
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อ
สรรพสิทธิประสงค์
เพิ่นเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ
ซึ่งเพิ่นสิมาฝึกงานอยู่ตำบลสังพอเฮานี่เดือนหนึ่ง
ในมื้อ ปิดคอร์สมื้อสุดท้ายครับ
นะครับอยู่สองโรงพยาบาล
ที่หอประชุม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อครับ
ตำบล สังพอชุดหนึ่งแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัดกุตกาอีกชุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเพิ่นสิมาหาข้อมูล เป็นนักศึกษาปีที่สี่นะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็สิจบ จบแล้วก็สิไปบรรจุตามโรงพยาบาลตามรพสตนะครับซึ่งเพิ่นมา มา ฝึกงานนะครับฝึกงานในตำบลเฮา เมื่อนี้พวกเฮาก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับสมาคม ประธานสมาคมเพิ่นสิมา กล่าวกับเฮาหลายๆอย่างว่าตำบลสังพอเฮาเนี่ย ชมรมผู้สูงอายุดีเด่นนะครับมีหกชมรม นะครับมี สิบได้โล่ ได้ใบประกาศเกียรติคุณนะครับถือว่าเป็นคุณงามความดีที่พวกเขาได้ได้เฮ็ดร่วมกันนะครับกิจกรรมของผู้สูงอายุ ทั้งภาครัฐเนี่ย กับมีการส่งเสริม นะครับมีการส่งเสริม วันที่ยี่สิบเป็นวันดีบ่พี่น้อง วันที่ยี่สิบที่ฮอดยี่สิบกันยายนดีบ่ อ่าผู้ใดสิถือเลขวันที่ยี่สิบยกมือเบิ้ง วันที่ยี่สิบนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นสิให้หยัง เงินหยังสิออก วันที่ยี่สิบนะครับ อ่ารัฐบาลชุดนี้เพิ่นกำลังสิ ให้เงินพวกเฮา นะครับข่าวออกมาแล้วนะเฮารู้จักเมื่อล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่าวแล้วนะครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เอ้ยรัฐบาลแพทองธารนี่สิให้เงิน นะครับ ให้เงินนี่สิบสี่ล้านคนเท่านั้นได้บ่ให้หมดทุกคนเด้ ให้ไผก่อน เพื่อจะให้ไผก่อน ให้ผู้ใดโอกาสก่อน อ่าผู้ใดโอกาสก็พวกใดพวกผู้ป่วยพวกติดบ้านติดเตียงพวกได้บัตรบัตรสวัสดิการของรัฐ เอาผู้ใดได้แล้วบัตรสวัสดิการของรัฐยกมือเบิ่ง ผู้ใดได้บัตรสวัสดิการของรัฐ ถ้าตรวจสอบวิธีแล้วสิบ่ได้เลยเดี๋ยวบางหน้าแล้ว เออ เพื่อจะให้บุคคลเรานี่ก่อนนะครับ ส่วนส่วนพวกผู้ใดที่มี สถานภาพทางครอบครัวดีแล้ว พระกสิทยอยให้ทยอยให้ นะครับตบมือให้แล้วเนี่ยยิ่งลักษณ์ก็แท้ท้องท่าน ได้ยินฮอดกรุงเทพแล้วได้ยินฮอดกรุงเทพแล้วก็สิดีใจนะครับ ที่พี่น้องเห็นที่นี่เป็นอย่างนี้ กระตาผู้พิการ ผู้พิการเฮ็ดได้ครับเนี่ย ผู้พิการสารว่าต้องเอาไปไพ่แล้วเขาเบอร์นี่ ไปไพ่มันขึ้นยากมันขอไปขอมือมัน เอาแบบนี้มาสารโลดมันคงถาวร เอาไปตลาดตะลี่ ได้นี่แหละเป็น ผลิตภัณฑ์จาก เขาจัดอบรมโครงการฝึกอาชีพ นะครับฝึกอาชีพให้ ให้ผู้ดูแลผู้พิการ นะครับ เบิ้งผู้พิการไปน้ำสารกระตาไปน้ำ หอดมือหอดเม็ดกันได้อีกหน่วยหนึ่ง สารง่ายๆนะครับผู้คล่องแล้วรับตาสารยางสิเลย ยังพยายามมีสารได้ไหมครับ อ่านี่ครับนี่ ผู้ใดมากผู้นั้นได้นี่ แม่นบอกเพื่อที่ให้เมื่อเมื่อบ้าน อ่านี่วัตถุดิบ เห็นบางอย่างนะครับสารเป็นรูปเป็นร่างง่ายๆนะครับหัดก็ถึงสองชั่วโมงเป็น นะครับนี่แหละ เขามีการส่งเสริมอาชีพ ให้พี่น้องเขาได้มีอาชีพ ผู้สูงอายุก็ต้องไปเฮ็ดงานนะสารกระตาขายก็ได้ ไม่ต้องขึ้นของใครในการตอบ นะครับ เขาให้สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วเป็นพลาสติก รีดมาบางอย่างนี่เขามาเห็นยิงเห็นไล่ลวดไล่ใส่นะครับ เอามื้อนี้ ก็ถือว่าได้มีโอกาส มา ร่วมกิจกรรมนะครับทั้ง สมาคมประธานสมาคมผู้สูงอายุ เพิ่นก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานักศึกษาพยาบาลก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรา นะครับพวกเราก็มาร่วมกัน นะครับ ช่วงนี้ ก็ถือว่า ฝนบ้านเขาทิ้งช่วงแล้วพี่น้องเนาะทิ้งช่วงมานิดนึง พอฝนตก ฝนตกมาปั๊บ ความร้องเรียนก็เกิดขึ้น ร้องเรียนเรื่องถนนหนทางแน่ ที่ร้องเรียนทุกมือก็คือร้องเรียนเรื่อง คนมากินเห็ดหลายโพด เห็นว่าจะดีเห็ดออกหลายครับ ธรรมชาติไม่เคยขี้เหนียว นะครับธรรมชาติไม่เคยขี้เหนียวว่าจะมีฝนตก เห็ดมันก็ออก นะครับมาหลายก็ได้หลายมาหน่อยก็ได้หน่อย เห็นบอกคนมาเต็ม มื้อเช้าเนี่ยผมมีโอกาสไปขี่รถเบิ่งนะครับ ดงหัวหน้านี่รถจอดเป็นตับเลยดงหัวหน้าดงดงหัวหน้าคือดงล้อของแสง นะครับรถหลายจอด นะครับ เหลียวเบิ่งกับตาผู้ใดก็เต็มตานะครับเห็นที่นี่แต่เห็นละโงก เก็บได้ มีคนมารับซื้อฮอดบ้านนะครับมีคนมารับซื้อฮอดบ้านนั่นเก็บได้ เออนี่ไงคือกันนี่เห็นเพิ่นเอามาโชว์ เห็นนี่ให้อบตครับนี่ นี่ของแท้ เห็นเนรมิตว่านี่เห็นเห็นเนรมิต เห็นเองปลูกเอง อยู่ในหันครับเนี่ยเฮ็ดน้อยๆไว้ บอเบียครับตัวนี้ นะครับปลอดสารนี่ นี่ก็เป็นการส่งเสริมอาชีพเพื่อน เขาจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพเรื่องการเพาะเห็ด เอาไปเห็ดแบกผ้ากันลงมาแล้ว ได้ก้อนเห็ดมานำมาให้อบตไปอบตนี่ให้คนละยี่สิบถุงมันมา พลังคนนี่ก็ยังเอาใจกระสอบไปคือเราวัดเอาออกจากกระสอบ แต่ว่าอบตนี่เอาจะออกมาจากกระสอบแล้วเป็นดอกเป็นผลแล้วครับนี่ หรือว่าจะเก็บสองสามกิโล นะครับก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ได้ความรู้นะครับปัญหาเขายาก นะครับแต่เขาตั้งใจนะครับที่เฮ็ดอ่าเอามาโชว์ไปแล้วที่ดอกเก้าดอกมาโชว์ดีเนาะ นะครับ หนึ่งส่งเสริมการถักทอสารอ่า อ่าพลาสติกเป็นตะกร้า สองส่งเสริมเรื่องการทำอาหารไทย นะครับ สาม ส่งเสริมเรื่อง เฮ็ดจังไงผู้สูงอายุเขาจะมีชีวิตยืนยาวนะครับ ชีวิตยืนยาวก็คือมีสุขภาพร่างกายดี อ่าครับสุขภาพร่างกายดี จิตใจแจ่มใส ไปมาหาสู่กันได้เมื่อเห็นแล้วมีโอกาสชีวิตเขายืนยาวไป
ครับ สำหรับมื้อนี้ครับมีทางนักศึกษา
ฝากคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับให้รักษาสุขภาพให้เกิดความแข็งแรง
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ เพิ่นมา
นะครับ
ร่วมในกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่นมาให้ความรู้
การ ประกอบอาชีพต่างๆให้ถูกแบบ
มาตรวจวัดสายตาพร้อมนะครับ
อย่าเห็นงานหนักหักโหมจนเกินไป
ครับ
นะครับออกกำลังกายพอประมาณ
มีแต่คนงามๆครับ
พอเหมาะสมกับสุข
โอเคครับ
ออกกำลังกายอย่างมีความเหมาะสม นะครับขอขอบคุณที่พวกเราได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวนะครับวิทยากรมันกสี บอกให้เขาฟังนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับขอเปิดโอกาสผู้สูงอายุ ทีวีที่ยืนยาวขององค์การบริหารส่วนตำบลช่างทองนะครับ พวกผู้สูงวัย สุขภาพดีชีวิตยืนยาวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย อีกเดือนนึงก็เป็น ปีหน้าแล้วครับขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่มาเบิ่ง ช่องมานาเฮาเบิ่งพิธีเปิด
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อนะคะท่านประยูร
โรงเรียนผู้สูงอายุ ใน
บุตรสิทธิ์เนาะได้กล่าวเปิดงานนะคะในวันนี้ถือว่าเป็นงานปัจฉิมนะคะปิดการศึกษาปี
ข้อสุดท้ายครับ มื้อนี้เป็นมื้อปิดข้อสุดท้ายครับ ขอขอบคุณครับ
หกเจ็ด ของนักเรียนเรานะคะในวันนี้เนาะก่อนอื่นขอแนะนำละกันนะคะเพราะว่าพ่อพ่อหนาพ่อตา
สวัสดีครับ